สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสำบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่า มื้อนี้กินข้าวแลงนำกันอีกจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอุบลได้ ซุปบักมี่จ้า ซุปบักมี่แล้วก็ ทอดไก่ทอดกระเทียม ผัด ไก่สับใส่ผักรวมจ้ามีอัน bok choy กับ แครอทจ้าโอ้ย ได้ข้าวเหนียวหุงเทิงข้าวเจ้าแต่ว่าพ่อใหญ่บ่กินข้าวเจ้าจ้ะผักก็บ่จักอยู่ในสวนได้พริกหวาน หลายอย่างจ้ะจานบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ
God, that
<laughs>
pepper's so red.
Today I just have dinner with a purple eggplant salad, chicken fried garlic and stir fry chicken mint, carrot and bok choy. We have a sticky rice. Please, guy, come join us. Oh, forgot
Ooh-wee. Oh,
the rice sticking. Charlene, come have dinner with us, Charlene. Oh, I just finished cooking sticky rice. It's quite hot.
boiling.
It's quite hot, is it? Oh, it's sticky as well. <laughs> แล้วได้จ้ะเล่มเข่ากัน ก่อนจะกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า ทั้งเพื่อน มีช่องเนาะจ้าทำช่อง YouTube นำกันแล้วก็ FC เบิดสุหม่องสุบ่อนจ้า ผู้ติดตาม สาวอุบลเอิ้นร่วมด้วยจ้า น้องโฟนไอเอ็มมากินข้าวแม่
Mm.
คุยยังทำยังไง
Mm.
มาเลยจ้า กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานจ้ะ เข้างานกะกลางคืน สาวอุบลก็เข้าไปหาพี่หาน้องคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าก็อาจสิมีช้าแหน่ เพราะว่าแต่กี้สาวอุบลบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะบัดเฮ็ดงานแล้วก็สิ ไปหาหมู่คือเก่าจ้ะแต่ว่าก็สิช้าลงจักหน่อย บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สาวอุบลไปเฮ็ดงาน แต่ว่าก็เฮ็ดอาทิตย์ละ3มื้อเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่า บริษัทเขาตั้งเฮ็ดส่ำนั้นจ้า3มื้อ12ชั่วโมง36ชั่วโมงต่ออาทิตย์แต่ว่า ทางบริษัทเขาก็จ่าย40ชั่วโมงจ้ะ ข้อดีของเขาเจ้า เป็นหลังปีใหม่จ้ะทางบริษัทเขาจะเปลี่ยนให้ สาวอุบลกับพ่อใหญ่ ลงกะกลางคืนอย่างเดียวจ้ะเขาเอิ้นว่า permanent night shift แบบ
Mm.
เป็นกลางคืนอย่างเดียวจ้ะบ่ต้องเปลี่ยนกลางเว็นกลางคืน3มื้อ วัน ว่า Monday night Tuesday เป็น
Sunday, Monday, Tuesday.
แลง วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารจ้ะ
Yeah, hopefully we'll start that. It makes it a bit easier to plan everything.
อืม
And even with your days off, it makes it easier to plan stuff, get stuff booked and
อืม อ้าว
oh, we'll see, hopefully. But there's just not quite enough hours in the day,
<laughs>
especially when Lai starts work, because we basically do 12 hours and then we drive an hour each way as well. So it's basically a 14-hour day.
อ้าว
There's just not enough time for everything.
อืม
So.
พ่อใหญ่ว่าเวลาแต่ละมื้อนี่น้อยโพด <laughs> เพราะว่า แต่ขับรถกับชั่วโมงหนึ่งจ้ะแต่ละเที่ยว เที่ยวไปเที่ยวกลับ คันสิย้ายก็บ้านก็หายากยากพี่น้อง หาบ้านบ่ทันได้อยู่ใกล้หม้องเฮ็ดงานนะจ้ะ
But we do have a plan.
คันหาบ้านได้ย้ายก็สิง่ายลงกว่าเก่าเนี่ย
Work hard for 4 years.
<laughs>
Save, save, save.
Yeah. I think we go now. สาวอุบลฮ้อนอิ่มดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันสิเหิงโพดลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้าบ๊ายบายจ้า
Come go.